ทดสอบการ ลิงก์สื่อสารข้อมูลผ่าน Modbus RTU นะครับ เป็นพอร์ต RS485 เข้ามายังอุปกรณ์ Indicator ในรุ่น SD5 Plus ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะ ทำหน้าที่รวบรวมสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PT 100 ที่เข้ามา Channel ที่ 1 และ Channel ที่ 2 สัญญาณจาก RD1A Channel ที่ 3 4 5 ก็จะมา รวบรวมอยู่ใน Indicator ตัวนี้ เราก็สามารถที่จะลิงก์ ผ่านพอร์ต RS485 ดึงสัญญาณเข้าไปเข้าสู่ระบบ SCADA ได้แบบ ครบถ้วนในชุดเดียวกันนะอ่านทีเดียวอ่านจากอุปกรณ์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็จะรู้ถึงสถานะต่างๆได้ สำหรับตาราง table ของตัว SD5 Plus ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือ word แรกนะครับ word ที่ 0 เรามาดูการ communication กันก่อนนะครับ ตัวนี้ communication โดย default ก็จะเป็น 9,600 bit per sec นะครับ 8 bit data non parity 1 stop bit address ก็จะเป็น address ที่ 1 โดย default นะครับ address ที่ 1 เห็นเวลา อ่านเข้ามาตอนนี้จะอ่านมาอยู่ที่ 16 word นะครับ อ่านเข้ามาที่ 16 word address ID slave ID หมายเลข 1 ตัว word แรกนะครับจะเป็น LED status ก็คือหลักๆเราจะใช้ 2 บิตแรกเนี่ยนะครับ 2 บิต บิตที่ 0 กับบิตที่ 1 นะครับ แต่ในตอนที่นี้เราใช้ alarm เดียว ก็คือเราจะใช้บิตที่ 0 นะครับ บิตที่ 0 ของ word ที่ 0 เป็นตัว indicator ของ alarm หมายเลข1นะครับ alarm ที่ 1 ถ้าเป็นบิตที่ 1 ก็จะเป็นของ alarm ที่ 2 นะครับ ตอนนี้เราใช้ alarm เดียวคือ alarm นี้ เราจะลองทดสอบให้เกิด alarm ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี alarm มันก็จะได้เป็น 0 อยู่นะครับ เราลอง test short สักตัวหนึ่งให้เกิด alarm ครับปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยติดเป็น 1 ขึ้นมานะครับ ถ้าเราออกไป ตัวนี้ก็คือ alarm 1ครับตัวนี้เป็นตัวที่แสดงถึง ไฟ status นะครับของตัว LED ที่ปรากฏอยู่บนหน้า panel ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้จากบิตนี้นะครับที่0บิตนี้นะครับ เราลองเอาออกดูมันก็จะกลับไปเป็น0เหมือนเดิม นี่นะครับ ถัดมาสำหรับ word ที่ 1 ถึง word ที่ 5 ตัวนี้ก็ตรงตัวตาม Channel เลยนะครับ คือค่าการวัดของ Channel ที่ 1 2 3 4 5 นะครับ ตอนนี้ 1 กับ 2 เนี่ยเป็น PT 100 ที่ใส่ R จำลองเข้าไปนะครับ เป็นค่าติดลบ เนื่องจากค่าต่ำกว่า 100 โอห์มนะครับ เล็กน้อยมันก็จะได้ค่าติดลบแบบนี้ แล้วก็ ตัวที่ 3 4 5 จะเป็น ตัวที่เราวัดได้ ของ RD 1A นะครับ อีก word ในตำแหน่ง word ที่ 11 ตรงนี้นะครับ จะเป็น alarm 1 set point ของ Channel ที่ 1 นะครับ โดย default มันก็จะเป็น 500 แบบนี้นะครับ โดย default เนี่ยในตารางเนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็น default ตรงนี้สามารถทำ read write ได้นะครับ นั่นหมายความว่า ใน เคสที่เป็นระบบ SCADA เราก็สามารถที่จะสั่ง write เข้ามาที่อุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนค่าของ alarm set point อย่างเช่น channel ที่ 1 กับ channel ที่ 2 เป็นเรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมครับ เราก็สามารถ adjust ตรงนี้ได้ครับ เราลอง test ดู channel อื่นดูบ้างนะครับลองดูอีกที ตอนนี้เกิด alarm นะครับ บิต0มี status เป็น 1 เพื่อแยกแยะให้ได้ว่าเป็น alarm ของ channel ใดนะครับ อันนี้เราก็ต้องใช้เทคนิคทางการโปรแกรมเข้ามาช่วยนิดนึงก็คือโดยการเปรียบเทียบจาก alarm set point ของเราตอนนี้ใช้ในโหมดของ high alarm นะครับ เราตั้งค่า alarm 1เนี่ยเป็นโหมดของ high alarm เพราะฉะนั้น ทุกๆค่าที่อ่านเข้ามานะครับ เปรียบเทียบกับแต่ละ channel นะครับในทุกๆ set point ถ้าค่าเกินกว่าค่า set point มันก็คือ alarm นั่นเอง ครับวิธีการที่เราจะใช้ในการแยกแยะว่า เป็น alarm ตัวใดที่นอกเหนือจาก alarm รวมที่แสดงอยู่เฉพาะบิตนี้นะครับ ตัวนี้เป็น alarm รวม ตัวนี้ก็จะเป็น alarm ที่ ปลีกย่อยลงไปก็ต้องใช้วิธีการ compare ทางซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับ นี่ก็จะเป็น detail ทั้งหมดของชุดที่เป็นการสื่อสารข้อมูล นอกจากนี้มันจะมีอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นปลีกย่อยใน detail เกี่ยวกับเรื่องของการเซตค่าและซึ่งจริงๆเรา ก็ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนักนะครับ แต่ว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนผ่านทางรีโมท เข้ามายังพอร์ต 485 ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ